จะปากด้วบาดนี่หูบป,ปากด้วบาดนี่ให้หูบป,ปากด้วบาดนี่นี่หลายคนถามเจยวกับว่าจิตคือยังง <h ari> จิตเป็นชื่อของความคิดความคิดในการปรุงแต่งสแสวงหาสั่งสมสะสารจดจำและชื่อว่าจิตจิตมโนโมโนโคือการนึกภาพจิญญาณคือการรับหลู้ความรู้สึกจิตเป็นชื่อของความคิดปรุงแต่งสแสวงหามโนนึกภาพจดจำอย่างต่างๆกับทั้งมด จนเกิดกลายเป็นว่าวิญญาณคือตัวรับรู้ความรู้สึกเมื่อมีความรู้สึกแล้วสังสมลงเป็นฝัสสะหรืออารมณ์เดียวกันมันเป็นทางของมันอยู่แล้วแต้แท้จริงแล้วทุกอย่างกับคือพร้อมกันทั้งเบิดเลยอ่าบ่าได้แยกไผแยกมันแบบนั้นแอกแต่ว่าแยกอ่ากลไกกลไกของความสลับซับซ้อนยือซื่อแอกรวมลงคืออารมณ์การเฝ้าสังเกตจิต บอมีอยังยากดอกแต่ห้าบวกด้วยสัมมาสัมพุทธ,ธะประกอบไปด้วยคำาสอนของพระพุทธเจ้ารู้จักแยกแยะในความนี่เป็นความผิดนี่เป็นความผูกแต่ว่าคนที่แยกแยะสัมมาสัมพุทธ,ธะออกใดจะต้องค่อยๆฟังทรามของพระพุทธเจ้าทั้งหากต่เกาก่อนคนบ่หุจักอันได้ผิดอันได้ถูกอันได้เป็นสัมมาอันได้มจฉา แต่ว่าเหตุไปตามอารมณ์คือความพอใจและบ่พอใจนี่อยู่สองยางเท่านั้นต้องสัมปยุทธ์ด้วยสัมมาสัมพุทธะคือคําสอนของพระพุทธเจ้าจึงจะแยกมิจฉาออกได้ค่อยๆเลี้ยนรู้ค่อยๆเป็นไปคําว่าค่อยๆเริ่มต้นในการเข้าหาธรรมได้ยินได้ฟังได้สร้างสม้ากัตสิค่อยๆเป็นอนุพุทธะขึ้นมาเป็นผู้รู้ตามรู้ขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย มาลูเขามาแล้วกอ่ะในความรู้นั่นน่ะ,ะกสิเข,ขามาอัดแน่นอยู่ในเจของเองจึงเรียกว่าปัจเจกพุทธะความรู้เฉพาะตนได้บันจะเป็นกัปัจเจกพุทธะเมื่อจากปัจเจกพุทธะจะแล้วแยกแยกว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรอันใดที่เป็นประโยชน์มากประโยชน์น้อยประโยชน์กว้างขวางประโยชน์ตนประโยชน์ญาติแล้วก็ประโยชน์โลกนะเข้าสู่สัมมาสัมพุทธะและแทกริงการดูจิตบ,บ่มี่ยังมาก ข้าเข้าใจค้าสอนพุทธเจ้าเด้เริ่มต้นแรกห้าสิกกระโดดขึ้นไปเลยอาจจะยังบาทันไปเข้าใจอค <c oughs> ่อ,อยๆซึมยังเช่นว่าการสัางพระพุทธรูกเป็นสิ<อ>่งพระพุทธลูกในการสัางหลายๆคนอ,อ,อาจจะมีความขัดแย้งแต่ว่านั้นก็เป็นความคิดบงแต่งของไทยของมันข้าก็บอกไปตามทางของเข้าเองการสร้าง พระพุทธรูปหรือรูปเหมือนรูปพระวรากายของพุทธเจ้าบ่แม่นท่าสสั่งโดยวัตถุธรรมดาถ้าทุกคนเห็นคุณค่าเลยเห็นประโยชน์ของการสั่งพุทธลูปคุณค่าหนึ่งเกิดความสามัคคีเป็นการเป็นจุดศูนย์รวมใจของแต่ละคนแต่ละคนแล้วก็เราจะแตกขยายกระจายความออกไปสู่ความสามัคคีของหมู่ชุมชนหมู่คณะหมู่ชุมชน ว้างควางออกไปจนถึงมูทั้งบดของประเทศให้เกิดความเข้าใจว่านี่คือศูนย์รวมของกิตใจ <c oughs> แปลว่าที่เหาส้่งขก้นมาเห่าบไดรสา่งหวังพึงว่าค่นสิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเสกหรือดนบันดาลความสุขและความถูกใ้ภายใดนี่คืออนุรสรณ์ซาวรีเจดี JD, แห่งธรรม,ม JD, เจดีเป็นคลังธรรมเป็นคลังธรรม <c oughs> เป็นศูนย์รวมกิจใจ เป็นศูนย์ร่วมแห่งความรูทั้งบมดคือรูเหมือนของโพธเจ้านี่เองจะคิดนะว่าบ่มีประโยชน์นี่แหละประโยชน์แหลกประโยชน์ชนต้นแหลกมหาศาลเลยผู้ดใดเข้าไปวัดใดก็กกตามจมนึกถึงพระพุทธรูปนี่คือเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วการสาร้างพระพุทธรูปมีอานิสงส์แบบใดแยกย่อยออกไปตามบันทึกจริงหรือว่าจริงก็สร้างเรื่องของ,งไฟของมันเออิ่นว่าอานิสงส์ห้ากับหมายถึงว่าเกิดมาในศาติ์ต่อไป ในหาก,กับจะเป็นผู้มีรูปกายปกติสมบูรณ์อาการ3 2ครบถ่วนบริบูรณ์ดีบ่พิการจุดใดจุดหนึ่งนั่นเองและ <c oughs> และที่สำคัญในการสร้างพระพุทธรูปคือเป็นศูนย์รวมจิตใจอเอาค้นทั้งหลายนี่เริ่มต้นแรกตั้งแต่ไม่รู้ธรรมออไม่รู้ธรรมบรรลุวามหมายบรรลุอย่งจักอย่างในสัมมาสัมพุทธะออคือสัมมาทิฏฐินั่นแหละบรรลุอย่างจากอย่างเออ บางคนกลับไปดูความฝืนบางคนกลับไปดูความ่าเออขอบานละคนเือนหลังละคนเดิมนี่ีเมื่อมีการกลับไปประกอบการด้วยความสามารถีซึ่งกันและกันในหมู่ชุมชนเออหลักสูตรค่อยๆการได้ยินได้ฟังจากผู้นั้นผู้นี้ในหมู่คณะนั่นเองเออความรู้ความเข้าใจในเรื่องบุญในเรื่องบาปสามมาสาม,สามมาทิฏฐิเริ่มเกิดขึ้นนั่นแหละทั้งว่า เริ่มต้นแรกเข้ากับเป็นอนุพุทธะพสกรค่อยๆซึมเอาความลือนีไปยังบอกว่าเริ่มจากน้อยนั่นแหละเริ่มจากน้อยไปหามากนี่แหละจังหวะสิ่งสาคัญสูงสุดอีกอันหนึง่งบแมแคร์ว่าห้าสิ่สารของพุทธลูแล้วห้องห้องบ่ไดดมากงมงายในการสิม,มากาบวัตถุอันนี้เอ,อคนกับวัตถุคือกันนั่นแหละแต่ที่พูดถึงอ่าพุทธเจ้าอาศัยวัตถุนั้นกายกาย,ยนาครกายและวัตถุของคนเองจังมีตาหูจมูกลิ้น และก็น,นํากายอันนี้แหละซึ่งสิ่งที่อยู่ภายในภายในก็ต้องอาศัยกายเ,ยเป็นเครื่องสื่อสารแสดงท่ายทอดออกมาแต่ว่าบัานโบแมนของหน่อยเรืการสารถ้าชิพูดถึงแล้วว่าพุทธเจ้าไม่ได้สร้างให้ไม่ได้สอนให้สร้างพระพุทธรูปในธรรมบทในพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าเฮา,าชือว่ามหโหสถบัณฑิตออตอนที่เิ่นขุดอุโมงค เพื่อสิเขาไปสู้เมืองวิเทหาราชของพระเจ้าวิเทหาราชคุดไปแล้วนายช่งางกองชุดละสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยเนี่ยผู <links. S 1> ้ดีชำนาญการวาดเขียนผู้นีชำนาญการปั้นผูดนนด้ดีชำนาญการวาดต่างๆผู้ดีชำนาญในอัขระตวหนงสือพระมโหสถเพิ่นสร้างให้แต่และคนน,นี้วาดลูกพุทธ,ธะะประวัติของพระพุทธ,ธกัศสปะสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมีมาก่อนนั่นจะด้วยซ้ำไป ว <c oughs> าดไว้ตามฟ้าผนังความยาวในการวาดของอพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านั่นสี่กิโลสี่กิโลเดือซ้สัไปนั่นแหละอันนี้คือว่าเข้าว่าหลัดเอาถ้าผูใ้ใดเขาไปศึกษาในหันเราสีลู่เห็นในความแยบค่ายเราสีลู่เห็นหลายๆอย่างเราสีแยกแยะเป็นในการส้่งพระพุทธรูปว่าพุทธเจ้าบได้สอน์ผลเป็นพระพุทธเจ้าแล้วที่ส้างเห็นอย่างสั่นตอน่นเป็นพุทธเจ้าอยู่เพิ่นก็มีรูปกายเพราะว่ารกายของ่นยังมีชีวิตอยู่ยังไป,ไปยังมาก นี่ปากบอกกับผู้นั้นผู้นี้อยู่อ,อตอนสมัยเพิ่นตัสรูแล้วเพิ่นก็ไม่ได้บอกว่าพ่ายสางแต่ว่าเห้าเดินตามทางตามรอยทางพุทธภูมาเบิ่งดุกตามรอยทางของเพิ่นมาแต่ละศาสตร์แต่ละศาตะสตร์สร้างเด็ยังสิบาสั่งนี่ยกตัวอย่างเด่นเดขึ้นมากว่าตอนที่เพิ่นเป็นมโหสถบัณฑิตฐ์ครั้งที่เราสว้ชาติเป็นมโหสถนั่นแหละแต่พอได้ขอไปศึกษาเราสิเห็นคุนคามากๆเลยเพิ่นส้าง ตั้งแต่ปะสูตัสสรูปาร,รณิพานแลวก็เกี่ยวกับการบริจาคมหาท่านต่างๆโด,ย,ดยท่านโดยศีล้ดยเน,ยนคขมะขันติวริยสัญญาคันติิริยาสัจจะอิจา,าเมตตาเป็นทธปรบวิของพระพุทธกัสปะมีมาตะเกาก่อนตามฝาผนังทั้งสองขานเออมีลูกวิมานต่างๆของเทวดาลูกทะเลลูกสัตว์ในหิมาภานั่งยังบังโอ้เยอะแยะมากไหมเออแหละจังว่าบอมเอน่าเพิรนบอสอน แต่ว่าบางอย่างไม่ต้องสอนทําให้ดูเห่ากับน้อมก็ไปเบิ้งดูว่าจริงหรือบ่จริงต้องไปศึกษาเอาเองเออในชาติมโหสถบัณฑิตนั่นและว่าเพิ่นปั้นรูปยังนะครับแต่แต่ละผระบาทแต่ว่าย่างก้าวของพระพุทธเจ้าเพิ่นปั้นไว้ที่เฮาเข้าเอามาเอิ้นว่าปางลีล่านั่นปางลีล่านั่นปางนั่นป,างน,นปางนี้นั่นเองสางตัสสรู้นางหันหนาไปทิศไหนนี่เป็นแบบยางตัวอย่างตอนพระพุทธองค์พุทธกสสปะ เดินเท้าไปเพิ่นหันระพักไปทางใดนั่สิเนี่ยกระร้างไว้เพิ่นก็มีข้ามกำกับบรรยายเอไว้อมว่านี่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเมื่อตัดเสุนรแรกเริ่มเดร้อนไววิมุติสุขย่จักมือหลังจากนั้นมาเพิ่นเดินทางไปแสดงรรมเดินทางไปไซนั่สิเดินทางไปทางทิศเหนือหันหนาไปทางทิศเหนือนี่ขียนบรรยายกํกำกับไวเยอะแยะนี่แหละจังหวะทุกคนที่เขามาวัดย่ำเขามากาบพระประธาน พระประท่านกอไผเพราะพุทธานนสตินี่เองนั่นนึกถึงวัดนึกถึงพระพุทธลูกหรือไปในสถานที่ที่เจยวกับพุทธศาสนาก็น,นึกถึงว่าเออเพิ่จงจเข้าไปรา,าธาเพราะน้นังเป็สิอ่ะเข้าก็นึกถึงเป็นพุทธานนสติอ่าไปหลวงพ่อโสธรเข้าก็เป็นพุทธานนสติเออแต่กลไปพุทธชินนาลาดพิษนุโลกเขาก็นึกถึงพุทธานุสติเด้นผู้ใดว่ามันเป็นของหน่อยนะเลเริ่มต้นแรกอ่ะเป็นธรรมดา เ้าจะค่อยๆย่างก้าวเข้าสู่ผู้รู้นะหรือว่าอนุพุทธะรู้ตามไปเรื่อยรู้ตามไปเรื่อยเมื่อรู้ตามเข้าไปถึงแล้วถึงแล้วปัจเจกับพุทธ,ธะคือความรู้ทั้งหมดหนี่ขึ้นมาเ,<อ>เป็นเครื่องรู้ได้เฉพาะตนเมื่อรู้ได้เฉพาะตนแล้วเอกุู้สิ่งนัมสิ่งเหล่านี้ออกไปให้บุคคลอื่นๆใดบอกมันเลยกายเป็นว่าปัจจตังเออเป็นเครื่องที่รู้ได้เฉพาะตนเป็นปัจเจกชนผู้หนึ่งแหละจังว่าบ่แมนว่ของหน่อยอานใสวงการสั่งพุทธลูกเป็นศูนย์ร่วมจิตใจ แม้ภอริยะสงอริยะเจ้าทุกเมื่อนิกราบพระพุทธลูปเพื่อเกเอาแต่ว่าได้กราบโดยหินโดยปูนโดยเล็กไม่ได้กราบโดยวัดท่องคําแต่กราบโดยว่านี่คือธรรมเจดีเป็นครังแห่งความรู้นี่เป็นครังแห่งสัมมาสัมโพธิญาณคือความรู้ทั้งเบิดตันเองสัมมาสัมพุทธะกองแห่งความรู้อยู่ทั้งนี้ทั้งเบ็ดจังว่าบอแมแนว่าทุกทุกวัดมีก็แล้วกันหนะาพระพุทธลูปแม้คือผู้ที่แอนตี พระพุทธลูกกันยังวาดลูกใส่ไว้วาดลูปไผยสันพระบาดพร,ปประพุทธเจเเเเ้าลูากพระพุทธเจ้าบ่แมนบ่วาดลูกใส่นั่นเนาะหรือวาดลูกจกของบ่จะของติดเป็นพระพุทธเจ้าเออเ้าเป็นแค่ผู้เดินตามเออฮาเดินตามพระตถาคตเจเเต้าเพิินก็เลยต้องมีลูกพระตถาคตลูกแห่งความเป็นเช่นนั้นเองลูกอันนี้นี่แหละจังววาทุกคนกราบพระกราบให้มันถึงพระนาจะไปกราบความศักดิ์สิทธ ว่าเพินเ่นเสกอนันให้ดนบันดาลอันนี้ให้ลหลายๆคนกราบว่าเพิ่นเป็นศักธิ์เพิ่นก็ศักซ์แต่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นสั่งบารมีของเพิ่นมาสามําเรจแล้วจึงเรียกว่าศักสธิ์ศักธิ์คือความสําเร็จของเพิ่นนั่นเองน,นะครับจังว่าแต่ละคนแต่ละคนกราบพระให้เป็นหน้ากราบนี่คือขัางแห่งความรูเ้เฮ็ดให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ได้ความรู้ของเพิ่นมีชีวิตอยู่ได้โดยการบเบียดเบียนกันมีชีวิตอยู่ได้และหาวิธีหนทางออกจาก ทุกนี่ได้ออกจากวัฏสงสารนี่ได้รู้ถ้าพุทธเจ้าบ่เว้าเรื่องสวรรค์บ่เว้านรกไผสิเอามาเว้าบ่ตัวเฮาตัวเว้าเออสมาธิิสมาสังกัปปุถ้าพุทธเจ้าบ่ออกมาแจากแจงสิฮู้ได้จังได๋มิจฉาทิฏฐิเอออะไรถ้าเฮามีธรรมของพุทธเจ้าแล้วดำเนินการดำเนินชีวิตนะ่ะมีความผิดพลาดน้อยลราเดินไปแล้วก็สิเป็นหนทางให้เฮาสู่สุคตินั่น บางคนที่ถามถึงก็ว่าการดูจิตก็อบอกไปแล้วแล้วก็อาิสง์การสร้างพระพุทธรูปเป็นเั่งไดเพราะทรงองค์เจาเ้าเฮาไหวทุกองเออเมตตาภูเบาะบออันบอนิยมพระพุทธรูปก็รสรัางก็มีคือเก้าอยู่วัดเจ้าของอแหละมันก็สั่งเป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนเป็นไส้มันก็สั่งด้วยวัตถุอย่างอื่นมันวาดเอาอยู่ไหมหมันวาดภาพยังสันเนาะเออถ้าว่าเอาคนมาอ่านเสเอาใยมาอ่านว่าเออก็ยังสั้นแล้ว ทุกวัดมีหลวงปู่หลวงตาเฮาสืบแสดงกันมาามีเห็นบอกพราแก้วมรกตจยังสีมีคามากมหาศาลขนาดใดค่าอยู่ที่ใจค่าคุณค่านี่อยู่ที่ใจคุณค่านี่อยู่ที่คําสอนเด้เออและวัตถนุนัออ่นแหะมีค่ากันคือพราแก้วมรกตดเฮาพวกเฮาพุทดุชนธรรมดาเฮาสิไปไก่พ่นติดเออนี่แต่ถ้าพระมหาราย์ท่านั้นเด้เป็นผู้หูทรงพุทธวิสัยเด้ยังสีเขาไปไกลได้ คนถั่วไปหลับบอดอะไรทสิบอกให้เรื่ังว่าความลึกลับต่างๆหน้าหนั่น,นบ่นลึกลับดอกทิกชู่งนะี้ยน่ะแต่ว่าพวกเขาเองก็ได้ไปจับไปใยบอกว่าปลาเก้ีวมรพตเนั่นนั่นนี่ตอนอต้นที่มีพุทธวิสัยเดินทางแบบเดียวกันกับพุทธเจ้าจึงสิได้เขาไปแต่งส่งองค์เครื่องในเพื่อนใดถือว่าผู้ได้ว่าเป็นของหน่อยสิปฏิเสธตั้งแต่แนกจังสี่อเออกับปฏิเสธรูปก,กายของเจ้าของน้าที่ ว่าลูกเหมือนลูกเหมือนคือลูกเหมือนพุทธะเจ้าคือเฮาคิดถึงพอ่อคือแม่เฮานั่นแหละเพิ่นตายไปแล้วมีต่ลูกภาพว้เดียวบางยังได้น้ำตาไหลาทุกครั้งไลหลเพราะใบยังลึกถึงบุญคุณที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าออหาสิงสิมาเลียงบำรุงบังเลอเฮาเองนั่นแหละอยากให้ลูกอยู่ดีมีสุขเพราะพุทธเจ้ากัคือกันเพิ่นก็อยากให้ลูกเพิ่นอยู่ดีมีสุขอ,ออกจากทุกใดคือวัตรสงสารเพิ่นได้ยมันธรรมาดาเด้นั่นแหละถ้าเฮาเทียบคุณพ่อแม่ เพลียงห้ามาสุวาสสิไงได้เสียสลระบัตทุกอย่างเพื่อนธรรมดาอดใดเพื่อลูกแต่ว่าลูกอดใดเพื่อพ่อแม่อยู่บอกบ่คอยมีบันไดแต่ว่าก็มีอยู่บ่เม่นว่าบ่มีเสียที่เดียวนย่าพุทธเจ้าสั่งสมบาร,รมีมากกว่าสิได้นำค้าสอนอันเป็นอริยสัจอันเป็นของจริงนี่เห็นในข้นออกจากวัฏจักวจรวัฏจิตออกจากวัฏสงสารอันนี้ได้ธรรมดาบอกเข้ากับเริ่มต้นกับเป็นอนุพุทธะไปสักก้อนค่อยๆรู้ค่อยๆก้าวอย่อยอยอยยางรู้ไปทีละเล็กละน้อย รู้อนุไปว่าน้อยไปหลังตามเออตปว่ารู้ไปทีละเล็กรู้ไปที่รู้ไปทีละหน่อยรู้ภายหลังเพื่อนแล้วก็ตามเพิ่นไปเออเมื่อเขาถึงสู่ความรนนู้อนันต์แล้วจิตจีเป็นผู้แยกแยะเองว่าอันใดผิดอันใดถูกอันใดควรวางอันใดไม่ควรวางเอออันใดเป็นกามสุขาริการิโยกอันใดเป็นอัตตกิรตมถทฐานโยกอันใดสิว่างหรือว่าว่างนั่นได้กัสสางนี่เป็นปัจเจละนี่รู้แยกแยกในตนเองแล้วเลื่อนว่าปัจเจกับพุทธะเมื่อถึงที่สุดแล้วก็เหตุไปตามสัมมาสัมพุทธะ ถ้าไปตามสัมมาทิฏฐิสัมมา,ส,มมา,ส,มมาสังกปรเองมักมีองค์8ปนั่นแหละหนทางเดินรือความสำเร็จขอมนี้อยู่ทอนนั้นแหละพ่อ